สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TarnLittleTarot นะคะ วันนี้หมอตาลค่ะจะมาอ่านเรื่องราวสถานการณ์ความรักของใครคะ ใช่เรื่องราวสถานการณ์ความรักของคุณหรือเปล่านะคะ ทุกการอ่านการ์ดอ่านคำทำนายนะคะ พลังงานที่เราเปิดกันคือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับแต่สิ่งดีๆในคลิปไป คำแนะนำ guideline แนวทางต่างๆไปนะคะ ไม่เครียดไม่อินไม่น้อยจนเกินไปนะคะ และถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถเข้าไปที่ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใต้ชื่อคลิปตรงคำว่าเพิ่มเติมจะมีรายละเอียดในการติดต่อหมอตาลนะคะ หรือเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ โปรไฟล์ทางช่อง YouTube หน้าช่องอะนะคะ ก็จะมีรายละเอียดในการติดต่อนะคะ ถ้าใครสนใจอยากดูดวงนะคะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านด้วยสำรับนี้ค่ะ Golden Art Noir Tarot ค่ะ จักระ Wisdom Oracle Card แล้วก็ Hermit นะคะ Hermit Tarot มาในหัวข้อค่ะ ในวันที่ไม่มีคุณอยู่ เขาคนนี้จะเป็นอย่างไร รู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ก่อนที่เราจะไปเราจะมาเปิดวันที่เกี่ยวข้อง ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นตัวคุณหรือเขาคนนี้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเลยเนาะ มีวันที่เกี่ยวข้องนะคะ มีวันจันทร์ค่ะ วันเสาร์นะคะ ถ้าเพิ่มเติมที่ทาโร่เดี๋ยวหมอตาลจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ กุม กรกฎ มีน เมษ พฤษภ แล้วก็กันนะคะ พลังงานตัวเลขค่ะ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด สองหลักนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง ค่ะ ยี่สิบสี่ สี่สิบสอง ค่ะ ยี่สิบหก หกสิบสอง นะคะ ประมาณนี้นะ ยี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง นะ เดี๋ยวเราไปอ่านคำทำนายนะคะ ที่ไพ่ทาโร่นะ หมอตาลขอเก็บก่อน เรามาเริ่มอธิษฐานกันก่อนนะคะ นึกถึงชื่อเขาหรือเธอคนนี้ผู้หญิงผู้ชายนะคะ เพศทางเลือก แอล จี บี ที คิว นะคะ นึกถึง energy เขาไว้นะคะ นึกถึงชื่อ นึกถึงหน้าถ้าคุณทราบนะคะ แล้วเรามาดูว่าในวันที่คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ เขามีความรู้สึกและคิดอย่างไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับคุณ คิดถึงไหม ยังคงนึกถึงอยู่หรือเปล่า ยังคงรู้สึกถึงกันหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันเนาะ เอ๊ะ ไพ่ที่สลับออกมาเนี่ย เออ บอกเลยอ่ะ ใบแรกก็บอกเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูนะ อีก อ๋อ นี่ สลับออกมาสองใบเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาเปิดขยายมีอีกไหมเอ่ย มีอีกไหมเอ่ย <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะ แล้วเรามาเปิดขยายกันสองใบแรกอะ ฟ้าฝนถล่มทลายเลยนะคะ สองใบนี้ก็ชัดเจนเลยนะคะ ว่าจะได้คำตอบอย่างไรนะ เอ๊ะ หมอตาลไม่พูดละ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านนะคะ Devil ค่ะ แล้วก็ Tower นะคะ Devil กับ Tower อืม เอ่อ ใบนี้คืออะไรคะ King of Pentacles นะคะ Three of Pentacles Ace of Cups Four of Swords นะคะ หมอตาลอยากเรียงนะคะ อยากจัดให้มันสวยงามเนาะ แต่ถ้าใครบอก โอ้ หมอตาลรีบๆเปิดเถอะลุ้น โอ้ แป๊บหนึ่งนะ ใจเย็นนะจ๊ะ อ่า Page of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles โอ้ หนักไปที่ธาตุดิน ธาตุดินมาแรงนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ Five of Cups นะคะ สุดท้ายค่ะ Queen of Pentacles ค่ะ คุณมีความเป็นคู่กัน บางคนก็เคยใช้ชีวิตคู่กันมาแล้ว แต่บางคนก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะ ไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะ เอ่อ คิดยังไงคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาขยายเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายเลยแล้วกัน โอ้ Five of เอ้ย ไม่ใช่ Five of Cups ขออภัย Nine of Cups ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งใบ Six of Cups พลังงานวันนะคะ ขอบอกวันเพิ่มเติมก่อนนะคะ จะได้อ่านทีเดียวแล้วเราไปกันยาวเลยเนาะ มีวันจันทร์ วันเสาร์นะคะ วันอังคาร วันจันทร์ วันเสาร์ วันอังคาร ที่ขึ้นมานะ ประมาณนี้เลยนะคะ วันประมาณนี้นะคะ ลัคนาราศีที่เราบอกกันช่วงแรกใช่ไหม มีกุมนะคะ กุม กรกฎ กุมกรกฎ มีน กัน เมษ พฤษภ แล้วก็มังกรนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมานะ อ่ะ เราบอกกันไปแล้วเนาะ แล้วก็มีชาวธาตุดินค่ะ หนักที่ธาตุดิน พฤษภกันมังกร หนักที่ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกค่ะ สองธาตุหลักๆเลยนะคะ แรนดอมความรักในวันนี้นะ ธาตุลมเล็กน้อยนะคะ ธาตุไฟไม่เห็นนะคะ แต่ก็มีนะคะ มี มีแหละแต่น้อยมาก แต่คนส่วนมากที่เข้ามารับชมรับฟังอาจจะเป็นชาวธาตุดิน แล้วก็ธาตุน้ำเป็นหลักนะคะ หรือพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นเนาะ เมื่อคุณไม่อยู่ตรงนั้น เขาคิดและรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ แตกสลายค่ะ ใจแตกสลาย เขายังคงรักคุณค่ะ พูดได้เลยว่ารักนะคะ ลืมไม่ได้ เจ็บปวดเสียใจนะคะ เอ่อ ยัง move on ไม่ได้อะค่ะ ยัง move on ไม่ได้ บอกเลยนะ คุณอาจจะแบบ อุ๊ย ดีใจจังเลย หรือบางคนก็ เออ ช่างเถอะ ปล่อยเขาเถอะ ก็ขึ้นอยู่พลังงานของคุณแล้วกันนะคะ หมอตาลไม่ ไม่สามารถคาดเดาได้ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ นี่คือดวงโดยรวมนะ แต่จะอ่านตามที่การ์ดทาโร่ขึ้นนะคะ เขาลืมคุณไม่ได้ คุณยังเป็นความทรงจำที่ดีและความทรงจำที่มันเจ็บปวดอยู่นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะป่วยอยู่นะคะ คนคนนี้อาจจะกินไม่ได้ นอนไม่หลับ เครียด ทรมาน แล้วก็พักผ่อนน้อย อาจจะเป็นแบบว่าเลือดลมไม่ค่อยดีด้วยนะคะ เขาและคุณมีความผูกพันกันค่ะ ผูกพันกันมาก เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ คือตั้งแต่สมัยเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างนี้เนาะ รักกันช่วงนั้นนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันครั้งนี้ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถไปต่อได้ด้วยเหตุผลของแต่ละฝ่ายนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดค่ะ มันมีบางอย่างเชื่อมโยงกันค่ะ ในด้านของสิ่งที่เคยทำมาร่วมกันนะคะ หรือที่เราเรียกว่าบุญและกรรมที่เคยทำมาร่วมกันนะคะ การกระทำหรือสิ่งที่ทำร่วมกันนะคะ ทั้งความดีและก็สิ่งที่ อืม ไม่ดี สำหรับบางคนก็ไม่ดี บางคนก็ดีเนาะ ก็อยู่ที่พลังงานนะคะ คุณมีความคู่กันนะคะ เป็นคนธาตุเดียวกัน และเคยเป็นคู่กัน บางคนเคยเป็นคู่กัน บางคนเกือบที่จะได้เป็นแฟนนะคะ อาจจะอยู่ในสถานะที่แบบว่าชอบพอกัน เออ แต่ก็ยังไม่ได้ไปไกล บางคนก็ไปไกลเนาะ ถึงขั้นที่จะวางแผนแต่งงานด้วยนะคะ สำหรับบางคน แต่ก็จะต้องมีเหตุต้องได้จบความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าบางคนก็จะเลือกในบางสิ่งบางอย่างที่อยากเลือกก่อนนะคะ อย่างเช่น ช่วงนั้นที่รักกันไม่ได้ เพราะปัญหาในเรื่องของความมั่นคง เพราะปัญหาในเรื่องของอาชีพ เพราะปัญหาในเรื่องของความไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้เขาเป็นคนโสดค่ะ พลังงานของ แอล จี บี ที คิว พลัส โดดเด่นมากเลยนะคะ เป็นคนโสดที่มีคนเข้าหาเยอะมาก เยอะมากค่ะ แต่คนคนนี้ไม่สนใจนะคะ เพราะว่าอะไร เขายังลืมคุณไม่ได้ค่ะ พลังงานของการไม่ลืมนี่เด่นชัดมาก พลังงานของความผูกพัน พลังงานความ ความหวงแหน คลั่งไคล้เสน่หาในตัวคุณยังคงมีอยู่เสมอไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีความมั่นคงต่อเขามากๆทางด้านความรู้สึกนะคะ คุณคือหนึ่งเดียวในใจของเขา ผู้หญิงผู้ชายที่ขึ้นแท่นเลยนะคะว่า ถ้าอยากจะใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนหนึ่งจะต้องเป็นคุณเท่านั้น อะไรประมาณนี้นะ อยากเปิดเพิ่มอะ <laughs> หลังๆหมอตาลเปิดเยอะนะ เออ นะตอนนี้นะ คนคนนี้นะคะ โฟกัสที่ความมั่นคงของตัวเองเป็นหลักนะคะ ไม่ได้มีใคร แล้วก็เป็นคนโสดที่ ดูแลตัวเอง support ตัวเองเป็นหลัก ให้ความมั่นคงเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ครอบครัวเขา เอ่อ กับตัวเอง อะไรอย่างนี้เป็นหลักนะคะ คนคนนี้กำลังอยาก อยากให้สิ่งดีๆกับคุณหมอตาลรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพยายามทุ่มเทอยู่ตอนนี้เขาอยากจะให้คุณนะคะ อาจจะมีการกลับมาง้อไหม ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะเปิดเพิ่มนะ เขา พูดอย่างนี้แล้วกัน เขาอยากได้โอกาสทางความรักอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสว่าคุณได้วนกลับมาเจอกัน หมอตาลว่าคุณก็ตัดเขาไม่ขาดเช่นกัน คุณก็มีความรู้สึกไม่ต่างจากเขาเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณมันผูกพันกัน เขาอยากได้โอกาสค่ะ ในการกลับมาแก้ตัว กลับมาเริ่มต้นรักกันใหม่ กลับมา คืนดีนะคะ และอยากให้ความรักครั้งนี้มันค่อนข้างจะมั่นคงมากกว่า ครั้งที่ผ่านๆมานะคะ ขอเปิดเพิ่มนะ เป็นตัวขยายนะคะว่าทิศทางความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร รอคอยคุณ รอคอยคุณอยู่นะคะ คิดถึง คิดถึงจังเลยอะ ช่วงกลางคืนยิ่งคิดถึงมากด้วย มีการไปภาวนาไปมูด้วยนะคะ อยากแต่งงาน อยากให้คุณเป็นคู่ชีวิต ไพ่ของการแต่งงานของสำรับนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าจะต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายเสมอไปนะคะ โอ๊ยทรมานเนี่ยหมอตาลบอกแล้ว เขา เขาถ้าเกิดช่วงเนี้ยเขาจะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนนะ แล้วก็ ซึมเศร้าสำหรับบางคนซึมเศร้าด้วยนะคะ พลังงานเขานะคะ เขาแต่ว่าเขามีความมุ่งมั่นในเรื่องของคุณอยู่เสมอนะคะ คนคนนี้นะ เอ่อ เดี๋ยวดูหน้าการ์ดรวมๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะเข้ามาขอโอกาสทางความรักกับคุณนะ ถ้าได้พบเจอกันอีกครั้งที่เป็นครั้งปัจจุบันนะคะ เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณค่ะ แบบขั้นไหนแบบมั่นคงและจริงจังเลยนะคะ คุณอาจจะแปลกใจว่าคนคนนี้จะทำให้คุณเหรอ ค่ะ ทำค่ะ เพราะว่าคุณยัง คุณยังคง เป็นคนที่ขึ้นแท่นน่ะ ขึ้นแท่นในใจสำหรับเขานะคะ เขารักคุณ อะ เขารักคุณ เขาอยากใช้ชีวิตคู่กับคุณ รอคอยคุณแค่คนเดียวด้วย ไม่ได้รอคอยใครนะคะ ก็สำหรับคนที่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม แต่คุณต้องจากกันเพราะว่าหน้าที่อาชีพความมั่นคงก็ดีนะคะ รอคอยวางแผนว่าจะให้ใคร เอ้ย ไม่ใช่สิ รอคอยวางแผนว่าจะให้เขาคนนี้หรือคุณน่ะนะคะ มาอยู่บ้านเขา เขาไปอยู่บ้านคุณ คุณไปอยู่บ้านเขาเนาะ โยกย้ายค่ะ โยกย้ายพื้นที่เนาะ บางคนรอคอยที่จะวางแผนร่วมอนาคตร่วมกันนะคะ นะ ถ้าเขาย้ายไปทำงานตรงนี้อยู่กับคุณ แต่งงานมั่นหมายอะไรเงี้ย คิดสละตะเลยคนคนนี้กำลังวางแผนรอคอย และรอคอยคุณด้วยนะ รอคอยคำตอบจากคุณนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้ว นิ่งกันไปแล้วนะคะ หยุดความสัมพันธ์กันไปแล้ว เขาอยาก กลับเข้ามาขอโอกาสอีกครั้งด้วยกัน อาจจะมีการทักหาก่อนนะคะ ผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ ทางข้อความ ทางแชท ทางโซเชียลต่างๆนะคะ ถ้าเขาสามารถติดต่อคุณได้นะคะ แล้วก็ เครียดค่ะ คิดถึง มันอารมณ์ปนเปไปหมดเลยนะคะ มันเป็นแค่ความคิดเขานะ ตอนเนี้ย มันยังเป็นแค่ความคิดเขา เขายังไม่สามารถตัดคุณได้นะ คุณยังคงเป็นความมั่นคงสำหรับเขาอยู่เสมอนะคะ เขารู้ว่าคุณรักเขามาก และเขาก็รักคุณมากนะคะ เมื่ออดีตเนาะ แต่มันก็มีเหตุผลปัจจัยของแต่ละคนนะคะ ที่อดีตที่ไม่สามารถทำให้รักกันได้นะคะ แต่ครั้งเนี้ยการกลับมาครั้งเนี้ย เขาจะทำให้มันชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ เพราะว่าจะสู้ไม่ถอยแล้วค่ะนะ อะไรที่ไม่เคยสู้ในอดีตตอนนี้จะกลับมาสู้แล้วนะคะ อัศวินดาบค่ะ จะกลับมาสู้ Fight for you เพื่อคุณนะคะ ไม่รู้ว่าจะชนะใจหรือว่าจะเอาชนะคุณได้หรือเปล่านะคะ เอาชนะในเรื่องของความรักนะคะ ดูเหมือนจะแบบไม่ดีเลยเนาะ เอาชนะใจก็คือแบบให้ทำ ทำให้คุณได้ยอมได้เปิดใจยอมรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเข้ามาแบบรวดเร็วรุนแรงด้วยนะคะ รวดเร็วรุนแรงในที่นี้คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัวนะคะ ว่าเขา เออ คนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตแบบกระทันหันทันด่วนได้เลยนะคะ ไพ่ของไพ่ใบจบนะ Nine of Swords นะคะ จะไม่ค่อยเน้นในเรื่องของความโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ จะเน้นไปในเรื่องของความจริงจังชัดเจนไปเลยนะคะ เหตุผล เออ อะไรอย่างนี้นะคะ อยากกลับเข้ามาเพราะว่าอะไร รู้สึกอะไรแบบไหนอะไรเนาะ ก็รอดูค่ะ รอดูเนาะ คุณก็เป็นฝ่ายตัดสินใจคิดพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเอาละกันนะคะ ว่าถ้าเขากลับเข้ามาครั้งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่คุณเลยนะคะ เป็นคนเลือกเนาะ เขาพร้อมจะลุยนะคะ จากนี้ไปนะ เดี๋ยวมาดู Oracle Card นะคะว่า เขาคิดและรู้สึกอย่างไรเพิ่มเติมนะ เมื่อไม่มีคุณอยู่ตรงนั้นอีกแล้วนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง อารมณ์ความรู้สึกของเขา เรามาสับไพ่แล้วก็เลือก Oracle Card อันนี้นะคะ มาดูใบแรกกันเลยนะคะ มาดูใบแรกที่เราจะเปิดกันนะคะ Confusion พลังงานของ เอ่อ ความสับสน ตอนนี้สองจิตสองใจอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ากลับเข้ามาเนี่ยนะคะ อย่างที่หมอตาลบอกนะ เขาก็ไม่มั่นใจนะว่าคุณจะเปิดใจเปิดโอกาสให้เขาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะ ตอนนี้สับสนลังเลอยู่กับตัวเองเนาะ ว่าจะเอาไงดี คิดหาทางนะคะ สับสนอยู่กับตัวเองอยู่ตอนนี้นะ ก็ช่วง ช่วงนี้ก็เป็นความคิดที่เขาคิดอยู่ในหัวนะคะ ว่าจะเข้าหาคุณยังไง จะพูดกับคุณยังไง จะคุยกับคุณยังไงนะคะ เออ หรือว่าถ้ามีการโยกย้ายนะคะ โยกย้าย สำหรับคนที่เป็นคู่รักนะ ที่จะวางแผนอนาคตตอนนี้ค่อนข้างลังเลสับสนว่า คุณจะย้ายไปอยู่กับเขาหรือเขาจะย้ายไปอยู่กับคุณดีนะคะ หรือหาตรงกลางนะคะ ไม่ต้องย้ายไปบ้านใครเนี่ย เรามา เนี่ยที่ทำงานคุณอยู่ตรงนี้ ที่ทำงานเขาอยู่ตรงนี้ ก็ไปเลย ไป ไปดูบ้านนะคะ ไปดูบ้านไปหาบ้านหรือคอนโดห้องเช่าอะไรก็ได้นะคะ ใกล้ๆที่เราสามารถอยู่ด้วยกันได้อะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้กำลังคิด หาแบบว่าทางออกนะคะ ให้กับ ชีวิตคู่หรือชีวิตความรักระหว่างคุณและเขานะคะ Isolation Isolation ภาพใบนี้คือการแยกออกคุณและเขาได้แยกจากกันน่ะ ใช่ค่ะนะมันเป็นช่วงเวลาความรู้สึกที่เขารู้สึกตอนนี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาแยกจากกันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิตเนาะอะไรแบบนี้นะคะ แต่เขาก็อยากจะ อยากอยู่ด้วยกันน่ะ <chuckles> เป็นไพ่พลังงานที่แบบอยากอยู่กับคุณนะคะ แต่ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องแยกจากกันเนาะ เพื่อบางสิ่งบางอย่างอะไรแบบนี้นะ มันก็เป็นเรื่องที่แบบ เขาคิดทบทวนอยู่ทุกวันนะคะว่า เขาก็ไม่อยากจากคุณน่ะ ไม่อยากแยกจากคุณเลยนะคะ พลังงานของภาพใบนี้เนาะ ใบนี้คืออะไร อู้ อยากให้เกิดปาฏิหาริย์ค่ะ อยากให้เกิดปาฏิหาริย์ในเรื่องราวความรักระหว่างเราสองคนนะ เออ อยากให้ทิศทางมันลงตัว ลงเอยลงใจได้เร็ววันเนาะ การห่างไกลอันนี้มันเจ็บปวดเหลือเกิน ความคิดถึงมันทรมานเหลือเกิน อะไรแบบนี้นะคะ ความรักที่มีอยู่มันอัดอั้นตันใจค่ะ มันทรมานนะคะ มันอยากให้เกิดปาฏิหาริย์แบบว่า อะไรมันลงตัวเร็วๆไวๆนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ และปาฏิหาริย์อีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากให้เกิดก็คืออยากให้คุณ ยอมรับรักเขาอีกครั้ง ใจอ่อนกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ให้โอกาสทางความรักกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปาฏิหาริย์ที่เขาอยากให้เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวความรักของคุณกับเขานะคะ ใบนี้คืออะไร Gratitude ค่ะ เขารู้สึกขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะ ที่เธอเข้ามาทำให้เราได้รู้จักความรัก ที่ทำให้เราได้รู้ว่าการได้รักใครสักคนแล้ว โคตรจะมีความสุขเลย มันมีความหมายมากนะคะ พลังงานใบนี้ก็ยังเป็นพลังงานของ แอล จี บี ที คิว นะคะ เป็นเป็นพลังงานความรักที่ไร้เงื่อนไขนะคะ ไม่มีสิ่งใดมา กั้นขวางระหว่างความรักระหว่างพวกคุณกับ ระหว่างคุณกับเขาได้นะ <chuckles> ประมาณนี้นะคะ เป็นพลังงานที่แบบว่า แค่มองตาก็รู้ใจ นะคะ แค่อยู่ด้วยกันแล้วก็ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ก็ถ้าเรายังไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เป็นวัยรุ่นสร้างตัวอยู่ แล้วก็สร้างกันไปด้วยกัน ค่อยๆเติบโตกันไปด้วยกันนะคะ ค่อยๆเก็บหอมรอมริบ ค่อยๆสร้างอนาคตกันไปด้วยกัน อะไรแบบนี้นะคะ เป็นความรักที่ เอ่อ มีเพียงเราสองคนจริงๆนะคะ ภาพใบนี้นะ ขอบคุณนะที่ทำให้รู้ว่าความรักแท้มันมีอยู่จริง การได้รักคนที่ถูกต้องนะคะ ถูกต้องคนที่ใช่ อะไรแบบนี้ เออ เขาอาจจะไม่เคยเจอพลังงานความรักที่เป็นรักแบบนี้มาก่อนนะคะ เขาก็เลยรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณคุณนะที่เข้ามาในชีวิตของเขา อะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ forgiveness อยากให้คุณให้อภัยจริงๆนะคะ สำหรับบางคนที่มีประเด็นเรื่องราวนะคะ ที่จากกันด้วยไม่ดีหรือจากกันเพราะว่าจำใจต้องจากนะคะ อย่า อืม พลังงานของคุณน่ะเป็นเจ้าไรโน่เห็นไหม <laughs> เจ้าแรดน้อยนะคะ เจ้าแรด เอ่อ เจ้าแรดตัวนี้นะคะ เป็นพลังงานของความแข็งแกร่งนะคะ แต่ก็มีความอ่อนโยนอยู่ในนี้เห็นไหมคะ เด็กน้อยคนนี้เปรียบเสมือนตัวเขานะคะ ที่คุณคอยโอบอุ้ม คุณคอยปกป้องดูแล support เขาแบบนี้นะ เป็นพลังงานของความแข็งแกร่งที่ในมุมมองที่เขารู้สึกถึงคุณนะคะ คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่แข็งแกร่ง เป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีความเป็นภาวะผู้นำและสามารถดูแลปกป้องเขาได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คนคนนี้รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วคุณสามารถดูแล support เขาได้นะคะ ในเรื่องของความรักและความเอาใจใส่นะคะ ไม่ อ่านภาพใบนี้ไม่ได้พูดถึงทรัพย์สินหรือเงินทองนะคะ แต่พูดถึงในเรื่องของความอบอุ่น อยู่ด้วยและสบายใจ อยู่ด้วยและปลอดภัย เป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกถึงคุณ แล้วก็เขาขอโทษ ไพ่ใบนี้หมอตารู้สึกว่าเขาขอโทษ แล้วก็อยากให้คุณให้อภัย ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียนรู้กันอีกสักครั้งได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะ ภาพของใบนี้นะคะ forgiveness นะ มาดูอีก สาม ใบสุดท้ายนะคะ คืออะไรคะ Instinct ค่ะ คุณและเขาสื่อถึงกันค่ะ แน่นอนแหละนะ พลังงานของหมอตาลจะไม่อยากจะพูดว่าก็ใช้วิจารณญาณนะคะ คุณอาจจะเป็นคู่รักจากอดีตชาตินะคะ เพราะว่ามันมี Six of Cups เกิดขึ้นนะคะ Devil เกิดขึ้นนะ พลังงานของคนที่เคยรักกันมาก่อน และมีจิตวิญญาณดวงเดียวกัน ผูกจิตเชื่อมโยงถึงกัน <laughs> ไม่ใช่เชื่อมจิตนะ เออ เป็นพลังงานที่มีสัญชาตญาณคล้ายๆกัน ความรู้สึกสื่อถึงกันอะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกถึงกันได้ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกถึงกันนะคะ คุณคิดถึงเขาตอนนี้ก็เป็นพลังงานที่เขาส่งหาคุณว่าเขาก็คิดถึงคุณเช่นกันนะ อะไรแบบนี้นะ ยิ่งช่วงกลางคืนนะ พวกคุณจะคิดถึงและรู้สึกโหยหาต่อกันมากๆเลยนะคะ Gossip พลังงานอาจจะเป็นพลังงานอดีตนะคะ ที่โดนพลังงาน Gossip นะคะ คำนินทา คำติฉิน คำว่าร้าย กล่าวร้าย อะไรอย่างนี้นะคะ จากบุคคลอื่นๆเนาะ ทำให้ความรักของเรามันไปต่อไม่ได้ หรือถูกบุคคลอื่นนะคะ เข้ามากีดกั้นขวางความรักระหว่างคุณกับคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานแบบนี้เนาะในอดีตที่คุณและเขาเผชิญกันมา แล้วก็จะทำให้ความรักมันต้องจบลง หรือจะต้องแยกห่างกันอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าคุณกับเขาน่ะเป็นความรักที่เป็นพลังงานของ แอล จี บี ที คิว พลัส มันก็จะเป็นเรื่องซุบซิบนินทาของบุคคลภายนอกใช่ไหม แต่หมอตารู้สึกว่ามันไร้สาระนะคะ อย่าเอาคำพูดหรือพลังงาน toxic อะไรพวกนั้นนะคะ เข้ามาบั่นทอนต่อความรักของคุณกับเขาดีกว่านะคะ พวกคุณสองคนจะรักกันมันก็เป็นเรื่องของพวกคุณใช่ไหม คือคนสองคนจะรักกันอย่าไปยึดถือคำพูดของคนอื่นนะคะ ให้ดูที่ความรู้สึกของคุณและความรู้สึกของเขานะคะ ว่าถ้าคุณรักกันทั้งคู่ก็ไม่มีใครสามารถเข้ามาทำลายความรักของคุณและเขาได้นะคะ อันนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ พลังงาน Gossip เกิดขึ้นนะ สุดท้ายค่ะ ภาพใบเนี้ย เรามาดูความรู้สึกของเขาใช่ไหม คุณและเขาจะมีความสุขนะคะ จะจอย จะมีความสุข จากนี้ไปไม่ว่าสถานการณ์ที่เกิดอะไรขึ้นอยู่นะคะ จากนี้ไปจะมีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแฮปปี้มากขึ้นนะคะ มันจะจอย มันจะมีความสุขสนุกสนาน มันจะลงตัวนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายโดยธรรมชาตินะคะ คุณจะหา คุณและเขาจะหาทางออกได้ค่ะ กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ หมอตาลเป็นกำลังใจให้พวกคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความและความรู้สึกของเขานะคะ ด้วยสำรับ Hermit นะ มาดูข้อความนะคะ ที่ใครคนนี้อยากส่งถึงคุณนะคะ อาจจะเป็นข้อความที่เขายังไม่เคยพูดยังไม่ได้บอกนะคะ เปิดแค่ สิบสอง ใบกันนะจ๊ะ มาดูข้อความแรกค่ะ ข้อความแรกคนคนนี้เขาอยากบอกอะไรสื่อถึงคุณคะ พลังงานใบแรกคือ เจ็บปวดนะ เสียใจนะ ตอนนี้เศร้ามากเลย คิดถึงเธอ ทรมานทุกวันเลย อยากอยู่ด้วยกัน อยากอยู่ใกล้กัน อยากกลับมา กลับมาจากทำงานก็อยากเจอหน้าเธอทุกๆวันเลย อันนี้เป็นความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวดที่คิดถึงคุณ แล้วก็มันทั้งรักและทั้งเศร้าอะค่ะ ในเวลาเดียวกันนะคะ พลังงานของความเจ็บปวดนะคะ ต่อมาคือ now is not the time ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกันใช่ไหม ก็พอจะเข้าใจ พอจะรับรู้รับทราบได้แหละนะ แต่ว่าถ้าเวลามันยังไม่ใช่ ต่อจะให้ ต่อจะให้คุณเร่งยังไง เขาเร่งยังไง แต่ถ้าสถานการณ์ที่มันเป็นปัจจุบันนี้มันยัง มันยังไม่เป็นใจ หรือมันยังไม่โอเค มันยังติดปัญหานู่นนี่นั่นอยู่ มันก็ยังไม่ใช่เวลานะคะ ที่คุณและเขาจะได้อยู่ด้วยกันนะ ประมาณนี้นะ เขาจะบอกว่าอะไร ความรักครั้งนี้ทำให้เขากลัว กลัวอะไรคะ กลัวที่จะสูญเสียคุณไปตลอดกาล กลัวที่เราสองคนจะไม่ได้รักกันอีกแล้วนะคะ ความรักครั้งนี้ทำให้เขากลัวมากๆนะคะ I worry about us a lot ค่ะ เขามีความกังวลในเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามากๆนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหยุดนิ่งกันไปนานนะคะ เขาก็ไม่มั่นใจว่าคุณจะรักเขาจะรอเขาอยู่หรือเปล่านะคะ จะให้โอกาสให้อภัยเขาหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคู่เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม แล้วอยู่ในช่วงที่แยกจากกันใช่ไหม เขามีความกังวลในส่วนของคุณนะคะว่าคุณไม่ได้มีใครใช่ไหม คุณยังรักเขาใช่ไหม เออ แล้วก็การโยกย้ายหรือว่าการที่ เอ่อ จะมาย้ายไปอยู่หรือไปอยู่บ้านใครหรือย้ายไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะต้องทำยังไงกันต่อดีอะไรอย่างงี้นะ กำลังคิดหาทางอะไรที่มันลงตัวมากกว่านี้อยู่นะคะ ก็ ก็คิดหลายเรื่องหลายสลาตะนะคะ ทั้งเรื่องความรัก เรื่องคุณ เรื่องงาน เรื่องอาชีพ เรื่องการหาเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ย ปนเปไปหมดเลยนะคะ ใบนี้คืออะไร ถ้าเขาตามคุณมา เขากลัวจะสูญเสียทุกอย่างไป อย่างเช่นนะคะ อันนี้หมอตาลยกตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณอยู่จังหวัดนี้ สมมติคุณอยู่กรุงเทพใช่ไหม แต่เขาทำงานอยู่ที่ภาคเหนือ ถ้าเขาไม่ได้ไปโฟกัสงานตรงนั้นที่เขาจะต้องรับผิดชอบ แล้วคุณ และเขา โอ้ย ขออภัยค่ะ ถ้า และเขาอะมาอยู่กับคุณ มาหาคุณบ่อยๆ จนแบบว่าการงานมันผิดพลาด การงานมันไม่สามารถดำเนินต่อได้ ถ้าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น อะไรแบบนี้นะคะ เขาก็กลัวในจุดๆนั้นนะคะ กลัวว่าถ้าเขาตามคุณมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาลงมือทำไป ที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาปั้นขึ้นมาในเรื่องของอาชีพความมั่นคง มันจะสูญเสียไปอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออะไร เขาอยากให้ เอ่อ will you choose me เขาอยากให้คุณนะ เลือก <laughs> เลือกเขานะคะ หรือให้โอกาสเขาก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้นะ อยากให้คุณเปิดใจให้โอกาสเขาอีกครั้ง สำหรับความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งเกินไปนะคะ ไม่ได้มีการติดต่ออะไร ถ้าเขากลับเข้ามาครั้งนี้ เขาอยากให้คุณให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลือกเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นแฟน เป็นคนรักอะไรแบบนี้นะคะ อีกหกใบสุดท้ายค่ะ คืออะไรคะ I can't even look at now อืม I can't even look at you right now ตอนนี้ยังไม่ ยังไม่กล้าที่จะมองคุณตรงๆ มองคุณใกล้ๆ หรืออยู่ใกล้ๆคุณ ไม่กล้าสบตาค่ะ ไม่กล้าสบสายตา กลัวใจเธอจังเลย กลัวเธอจะโกรธ กลัวเธอจะแบบว่างอน กลัวเธอจะปฏิเสธความรัก อะไรแบบนี้ค่ะ เป็นความรู้สึกที่กลัว กลัวไม่กล้าเผชิญหน้าก็ได้นะคะ อ่า I have so much desire for you ปรารถนาเพียงแค่คุณคนเดียวค่ะ ไม่ต้องการใครอีกแล้วชีวิตนี้ต้องการแค่คุณคนเดียวนะจ๊ะ รู้หรือเปล่านะ ความต้องการคุณสูงมากเลยนะคะ คนคนนี้รวมทั้งใบนี้อะไร โอ้ I imagine you're naked จินตนาการถึงร่างอันเปลือยเปล่าของคุณ <laughs> สิบแปดบวกชัดเจนนะ สิบแปดบวกชัดเจนนะ Image you're naked นะคะ จินตนาการคุณในเรือนร่างอันเปลือยเปล่า เออ เออ หนึ่งเหรียญค่ะ การอยากเริ่มต้นความรักที่มันเป็นความรักที่ค่อนข้างจะมั่นคง ต่อจากนี้จะต้องมั่นคงและยั่งยืน รักเราจะยืนยาวตลอดไป อะไรแบบเนี้ย จะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักระยะยาวนะคะ long term relationship ที่คบหากัน ดูใจกัน จนไปถึงขั้นแต่งงานและอยู่กินมีลูกอะไรแบบนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะคะ การเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เนาะ รวมทั้งใบนี้ค่ะ I want to start a family with you เห็นไหม ตรงตัวเลย อยากสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ อยากสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ จะต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ใครอื่นนะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ I mean what I say หมายถึงสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมด นี่คือความรู้สึกข้อความของใครคนนี้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ ที่เขาอยากส่งถึงคุณนะคะ และนี่คือพลังงานความรักของใครคะ ใช่พลังงานความรักของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่และใกล้เคียงก็เปิดใจเปิดรับพลังงานดีๆแบบนี้ไปนะคะ วันนี้หมอตาลขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกการสนับสนุน ทุกการให้กำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ก็ดีขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ แรงสนับสนุนครั้งนี้นะคะ ให้กำลังใจก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างก็ดี เป็นสิ่งดีๆตอบแทนให้กับคุณนะคะ ทุกอย่างที่คุณปรารถนาไม่ว่าคุณปรารถนาอะไรนะคะ ลงมือทำให้เต็มที่นะคะ ตามความพยายามและความสามารถของคุณ และคุณจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอนค่ะ ไม่มากก็น้อย การเงินการงานอาชีพความมั่นคงหรือรวมทั้งความรักนะจ๊ะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนหมอตาลก็นี่เลยจ้า คิว อาร์ Code นี่นะคะ ด้านล่างนี้เลยนะคะ เป็นค่าครู ค่ากาแฟ ค่าขนมในการ support หมอตาลให้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ มาให้คุณแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ หรือรวมทั้งค่ะ ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใต้ชื่อคลิปนี้จะมีปุ่ม Super Thanks ค่ะ ปุ่มขอบคุณนะคะ ใครเป็นภาษาไทยก็ขอบคุณ ใครเป็นภาษาอังกฤษก็ Super Thanks นะคะ ในการ support ช่องตา Little Tarot นะคะ แบบนี้นะคะ ให้มีกำลังใจทำคลิปนะคะ มาให้กับคุณได้รับชมรับฟังนะคะ ก็ enjoy กับคลิปนะคะ สนุกสนานกับคลิปไม่ต้องซีเรียสนะคะ เป็นแรงใจ healing ให้กับคุณในทุกๆวันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย